สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Eye View ค่ะ วันนี้มาพบเจอกับนกกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนมีนาคม ที่จะถึงนี้เรามาอัปเดตความรักกันนะ จะประกอบไปด้วยคนโสด คนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ และก็เหมือนเคยค่ะ เพื่อนๆจะทำ time stamp ไว้ข้างล่าง ขอไลค์เยอะๆ ห้าม unlike เพื่อนที่ทำ time stamp เด็ดขาดไม่งั้นจะโกรธมากๆนะคะ ส่วนตัวนก unlike ได้เลยค่ะเต็มที่นะคะ โอเคอะมาต่อกันค่ะเอ่อ วันนี้เราจะดูคนโสด คนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ ในเดือนที่แล้วราศีกันย์มาช้ามากๆ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ และโดนตามถี่มาก โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอดูดวงชะตาของคนโสดราศีกันย์หน่อยนะคะ เรามาอัปเดตกันนิด ราศีกันย์คนโสดในอดีตเป็นยังไงบ้างคะ อืม เออ ราศีกันย์คนโสดในอดีตนะคะ นกรู้สึกว่า คุณมีความผิดหวังเสียใจหรือว่าไปชอบใครแล้วแบบความสัมพันธ์มันดูไม่ค่อยคืบหน้าเลยอะเด็กถือเหรียญเนี่ยมันเป็นการประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้อยู่ในระดับที่แบบคุณพอที่จะรับไหวอะนะคะ แต่ทีนี้ไพ่บอกว่ามันมีเรื่อง คุณน่าจะเปิดใจคุยกับเขา มันมีการพูดคุยกันแล้วมันแบบ เออสิ่งที่คุณได้รับรู้ หรือ สิ่งที่คุณทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอ่ะ มันคือทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกอ่ะ หรือเสียใจกับคนคนนี้นะคะ แต่ทีนี้ไพ่บอกว่า The Fool อ่ะ <laughs> ยังไม่กลัวความรักจ้าบอกเลยนะคะ ก็เคยผิดหวังแหละ ทุกคนย่อมมีอดีตค่ะ ทุกคนเคยมีอดีต ทีนี้ขอดูหน่อยว่าในเดือนนี้ราศีกันย์จะเป็นยังไงบ้างค่ะ ความรักของราศีกันย์คนโสดในเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงบ้างคะ เออโอเค โอเค ขอดูไพ่เก้าคทาหน่อย ในเดือนนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาคุยกับคุณค่อนข้างเยอะ นะ แต่ไพ่บอกว่าเหมือนคุณอาจจะยังไม่ค่อยไว้ใจคนที่เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณต้องระวังเลยระวัง miscommunication หรือความเข้าใจผิดในการสื่อสารนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารของตัวเองให้มาก พูดอีกอย่างคนอาจจะเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะ ไพ่ The Sun Reverse นกรู้สึกว่าความรักของคุณในเดือนมีนาคมมันอาจจะยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ ที่มันไม่ work เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าตัวคุณระแวดระวังความรักมากขึ้น พอคนเรามีความระแวดระวังมันก็จะคิดแบบ negative ไว้ก่อนอะคิดลบไว้ก่อนว่าคนที่เข้ามาจะโอเคหรอหรืออะไรเงี้ยอะที่มาดูลักษณะของคนที่เข้ามานะคะ ในเดือนนี้ในเดือนมีนาคมนะจ๊ะ หนึ่ง นะคะ จะได้เจอคนจากทางโซเชียลมีเดียนะคะ น่าจะได้เจอจากการแบบอาจจะทักแชท Facebook มา หรือว่า Direct ไอ จี นะคะ เออเป็นต้นเข้ามาค่อนข้างไวเลยแหละคนนี้นะ น่าจะเป็นคนธาตุลมกุมตุลเมถุน หรือลักษณะของเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง active ทำอะไรเร็วนะคะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะ King of Pentacles น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ หรือหน้าที่การงานเขาค่อนข้างมั่นคงในระดับหนึ่งแล้ว มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ทีนี้อีกคนหนึ่งคนนี้ดูแล้วไม่น่าจะโอเคสักเท่าไหร่คุณดูไม่โอเคนะคะ เออเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณจะไม่ค่อยโอเคกับเขานะนุ่นขอดูหน่อยทำไมคุณไม่ค่อยโอเคกับเขาคะเนี่ย อืม เพราะว่า เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อย work hard ในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะนกว่าคนธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่คุณสนใจ แต่เขาไม่ค่อยให้ความร่วมมือในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ นะคะ อ่ะทีนี้นกขอดูหน่อย เอาคำของคนโสดค่ะ เอาคำของคนโสดในเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงบ้างคะ เนี่ย เออธาตุไฟจริงๆด้วยนะคะ คนที่เข้ามามีบทบาทกับคุณมากๆ และมีบทบาทกับความรู้สึกของคุณในเดือนนี้ น่าจะเป็นคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ทีนี้ไพ่บอกว่าเอาคำคุณมีเกณฑ์ที่จะพูดอะไรบางอย่างกับเขา พูดอะไรบางอย่าง ซึ่งแบบคนโสดเนี่ยแหละ พูดอะไรบางอย่าง ซึ่งชัดเจนว่า โอเค คุณจะอาจจะตัด connection นี้ หรืออาจจะตัดคนคนนี้ออกไปนะคะ คือรู้สึกมากแหละ ยิ่งรู้สึกมาก ยิ่งรู้สึกว่ายิ่งควรตัดนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะตัดคนธาตุไฟคนนี้ เมษสิงห์ธนูคนนี้ออกจากชีวิตคุณไปนะคะ อือฮึแต่ถามว่า ตัดแล้วเนี่ย ในอนาคตเขามีเกณฑ์จะได้วนกลับมาไหมนะคะ เหมือนกับว่ามันยังต้องมีเรื่องให้ต้องพูดคุยกันน่ะ Six of Pentacles เป็นการแบบยังต้องติดต่อกันอยู่ The Temperance มันเป็นไพ่ซึ่งเป็น Major Arcana ไพ่ Major Arcana เนี่ยจะต้องส่งผลแน่นอนนะคะ ต่อให้คุณตัดคนคนนี้ยังไงเขาก็จะวนกลับมาอยู่ดี นะจ๊ะอ่ะทีนี้ขอดูหน่อย ขอดูไพ่หน่อยค่ะ ราศีกันย์เดือนมีนาคม ก็ดีแหละมีคนเข้ามาเลิศๆอาจจะไม่ได้เข้ามาทุกคนนะคะสำหรับบางคนเนาะแต่ว่าก็ยังเข้ามา โอเค เออ เดือนนี้นกรู้สึกว่าอยากให้คนราศีกันย์ soft ลงนิดนึงนะคะ Express your love เนี่ยพอมาเจอกับ Queen of Swords เนี่ยนะคะ Queen of Swords เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง ฉลาด แต่ทีนี้เธอใช้สมองนำหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นนกอยากให้ลูกดวงเนี่ย ใช้หัวใจ คือใช้หัวใจในการรักใครสักคนหนึ่งอะหรือแสดงออกถึงความอ่อนโยน แสดงออกถึงจริงๆแล้วคนธาตุดินเนี่ยนะ อืม จะพูดว่าเป็นคนอ่อนโยนไหม จริงๆคนราศีกันเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรอบรู้และใช้เวลาในการศึกษาใครสักคนหนึ่ง แต่นุกรู้สึกว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะตัดใครสักคนหนึ่งออกจากชีวิต โดยที่คุณอาจจะยังไม่ได้ศึกษาเขาให้เพียงพอเลยนะคะ เออ you deserve love you are lovable ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนน่ารักนะ เป็นคนที่ควรควรค่ากับรักดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นอะ นกว่าคุณมีเหตุผลที่ตัดเขาออกนะ แต่ก็อยากจะให้ลองใช้ใจนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณอีกนะคะ Children บางทีคนที่เข้ามาอาจจะแบบ อายุน้อยกว่าคุณ อาจจะเด็กกว่าคุณ หรือเขายังมีวุฒิภาวะในความรักที่ค่อนข้างเด็กกว่า เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องให้อภัยเขานิดนึงนะคะ โอเค มา อย่าไปทำร้ายจิตใจเขามากนะคะ ราศีกัน ทีนี้มาดูกัน เอ่อ ชาวราศีกันที่เป็นคนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ขอดูความรักราศีกันที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความรักของราศีกันในอดีตเป็นยังไงบ้างคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ โอ้ ไม่ชัดเจนจริงๆนะคะ เอ่อ ไพ่ Ace of Swords หรือเป็นแบบ decision เป็นการตัดสินใจทิศทางในความสัมพันธ์นี้นกรู้สึกว่ามัน reverse นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ถูกแบบว่า มันไม่ได้ถูกตัดสินใจว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะคะ มีการเดินออกไปอ่ะ มีการเดินแบบก้มหน้าเดินออกไปอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เข้าใจละ เออ มีใครสักคนที่แบบเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ เพราะรู้สึกว่ามันเป็น toxic นะคะ เออ รู้สึกว่าแบบ ความสัมพันธ์นี้มันแบบ มันผูกติดกับเรามากจนเกินไปแล้วอยู่แล้วเครียดอยู่แล้วไม่ happy ไม่อยากจะรอแล้วนะคะ ก็เลือกที่จะเดินออกไป ทีนี้เราขอดูหน่อย ว่าในเดือน มีนาคม ราศีกัน คนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณจะเป็นยังไง เออ มันเดินออกไปจากหากันไม่ได้นานนะสิคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีการวนกลับมาหากันอีก <laughs> ไม่งั้นคุณจะเรียกว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรอ แต่ทีนี้การวนกลับมาหากันนี้นะคะ จะมีใครสักคนหนึ่งที่ไปรู้ความจริงบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ นะ นกคิดว่าน่าจะเป็นคุณแหละ คนราศีกันนะคะ คุณอาจจะไปรู้ความจริงบางอย่างของเขานะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าความจริงบางอย่างของคุณมันโป๊ะแตกขึ้นมานะคะ แล้วมันทำให้ เกิดการปิดกั้นน่ะ คือกลับมาคุยนะ แต่ว่ายังไม่ลดกำแพงในการคุยกัน นะคะ อืม มันไม่ได้ถูก work hard อะ มันเป็นเรื่องของ emotional มากกว่า คือหมายถึงว่าแบบ เออ มันเป็นการถ่ายทอดกันทางความรู้สึก แต่ไม่ได้ถูกส่งต่อกันในรูปแบบของการกระทำ นะคะ ไหนนกขอดูหน่อย คนที่ชาวราศีกันคิดถึงเนี่ยนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขารู้สึกยังไงกับชาวราศีกันคะ นี่ มีไพ่ออกมา เป็นคนชอบโชว์ไพ่เยอะๆนะคะ อืม เข้าใจ เออ ความสัมพันธ์นี้มันเกิดเรื่องช็อกแบบ เกิดเรื่องอะไรบางอย่างขึ้นกับเขากระทันหันนะคะ มันทำให้เขารู้สึกแบบ รู้สึกไม่ happy เลยอะ รู้สึกไม่ค่อย enjoy ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้ไพ่บอกว่าเขาไม่ ไม่ได้ตัดสินใจตามสัญชาตญาณเลย คือมันอาจจะแบบไม่มีการไตร่ตรองหรือว่าไม่มีการแบบพูดคุยอะไรกันมากอยู่ดีเขาก็ระเบิดตัวเองแล้วก็หายไปเลยนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เขาอยู่ในตอนนี้มันเหมือนมองไปแล้วมองไม่เห็นอนาคต แล้วพอเกิดเรื่องตุ้มหนึ่งปุ๊บเขายิ่งรู้สึกว่าโอ้โหถอยดีกว่าไม่ไหวแล้ว นะคะ มันเป็น vice versa ได้นะสำหรับบางคนสลับกันได้ค่ะ อ่ะทีนี้ขอดูหน่อย และชาวราศีกันคุณรู้สึกไงกับคนที่คุณคุย คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคุณก็ไม่ได้ enjoy นะ นะคะ คุณไม่ happy เลยนะคะ เออไพ่ขึ้นว่าเหมือนคุณแพ้อะคุณรู้สึกว่าคุณแพ้ในความสัมพันธ์นี้แพ้โดยที่คุณยังไม่ได้สู้ให้มันเต็มที่ด้วยซ้ำอะนะคะ เออทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนประคับประคองความสัมพันธ์นี้แล้วคุณพยายามทำให้มันแฟร์ที่สุดเท่าที่จะแฟร์ได้แฟร์กับใครแฟร์กับตัวคุณด้วยแฟร์กับเขาด้วยนะคะทำไปแล้วมันก็เจ็บไปเห็นไหมเพราะคุณรับรู้ว่าคุณเอาคนคนนี้ไม่อยู่ นะคะอาทีนี้นกขอดูเอาคำหน่อยนะจ๊ะ นิดนึงอยากรู้อะ แล้วคู่แล้วเดือนนี้เขาจะทำยังไงกับคุณ เขาจะทำยังไงกับคุณคะคนราศีกัน อือหือ ระวังคำพูดของเขานิดนึงนะคะเขามีเกณฑ์ที่จะพูดจาอะไรบางอย่างซึ่งมันแบบอืมค่อนข้างเด็ดขาดในความสัมพันธ์นี้ นะคะเขาจะพูดอะไรบางอย่างซึ่งแบบ ซึ่งซึ่งมันคงเป็นการ บอกคุณอ่ะเขาจะบอกคุณบอกว่าไม่ต้องรอแล้วหรืออาจจะบอกคุณว่าเขาไม่อยากรอแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือมันเป็นการบอกเพื่อทำให้เขารู้สึก ว่าตัวเขามีคุณค่ามากยิ่งขึ้นน่ะ นะคะอาทีนี้ดูหน่อย แล้วคุณจะทำยังไงกับเขาต่อไปคนราศีกัน อ่ะถ้าพูดขนาดนี้แล้วใครจะไปอยู่อะคะ <laughs> เออ คือคุณน่ะ รู้สึกว่าแบบ โอ้โห ถ้าพูดขนาดนี้แล้วคุณต้องก้มหน้าเดินออกมาแหละ แต่ว่าคุณคงไม่ได้ออกมาอย่างเดียวอะ นุ้งรู้สึกว่าคุณก็ยังส่องนะคะ คิดว่าคุณแค่ถอยเฉยๆ ใช้คำนี้ดีกว่า แค่ถอยเฉยๆ เพราะคุณมองความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณรู้สึกว่าถ้าทำอะไรไปตอนนี้หรือพูดอะไรไปตอนนี้ เขาคงไม่ฟัง เผลอๆอาจจะบล็อกนะคะ บางคู่มีการบล็อกการปิดกั้นกันด้วยซ้ำนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า อืม งั้นถอยออกมาก่อนดีกว่า อะไรเงี้ย อืม มันเป็นการถอยค่ะ เพราะเดี๋ยวคุณจะกลับเข้าไปใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นี้อีก อ่ะทีนี้นกขอดูเอาคำหน่อยค่ะ ในเดือนมีนาคมจะเป็นไง คนมีคนคุยความสัมพันธ์ที่ชัดเจน โอ้โห เหมือนคนโสดเลยอะ แต่มันเกิดขึ้นกับคนโสดแล้วไง นะคะ เออ ประเด็นคือในเดือนนี้ความสัมพันธ์มันจะมีการ make a move นะคะ มันจะมีการแบบไปข้างหน้า แต่ไอการไปข้างหน้าในที่นี้อ่ะ มันไปแบบเหมือนแบบว่าเลือกไม่ได้อ่ะ นะ ตัวคุณไปเหมือนแบบ เหมือนปิดตาพายเรือ คือคุณไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปในทิศทางไหน หรือคุณจะทำยังไงดี อะไรประมาณนี้ค่ะ เอาคำนะ แต่ไพ่ขึ้นว่า คุณจะยังไม่ตัดเขาอะค่ะ ในเดือนนี้ คุณแค่หยุดความพยายาม หรือทำให้มัน slow down ลง ทำให้มันช้าลง แล้วเดี๋ยวคุณจะกลับไปใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นี้ใหม่ นะจ๊ะ ไหนขอนิดนึง อุ๊ปส์ โอเค โอเค ขออีกใบหนึ่งค่ะ ราศีกัน ขอให้นกอีกใบหนึ่งได้ไหม โอเค separation นะคะ มันจะมีการห่างหายกันไปแหละ จริงๆ แต่ถามว่าหายกันไปได้นานไหม มันก็จะมีการกลับมาหากันในเร็วๆนี้อยู่ดีค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้อย่างที่นกบอกมันมีเรื่องโป๊ะแตกหรือมีเรื่องเกิดขึ้นกระทันหันนะคะ Give your relationship a chance ขึ้น ไพ่บอกว่าเออเดี๋ยวมันจะมีการให้โอกาสกันในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง แต่มันต้องผ่านช่วงของ separation หรือช่วงของการพลากจากกันก่อนนะคะ โอ้ย มาต่อค่ะ ทีนี้เราจะมาดูเอ่อคนมีคู่นะคะ เราขอเก็บไพ่แป๊บหนึ่ง คือแบบทุกคนเวลาดูดวงกับนกจะมีคำถามแบบเซอร์ไพรส์ตลอด เพราะนกเป็นคนชอบรู้เรื่องชาวบ้านมาก I'm so sorry อ่ะมาต่อนะคะ คนมีคู่ในอดีตความสัมพันธ์ของคุณกับคู่เป็นยังไงบ้างคะ ราศีกัน อุ้ยเครียด ทั้งรักทั้งเครียดนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมใจหนึ่งก็รักนะคะ ใจหนึ่งก็เครียด เพราะว่าปัญหาเก่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมัน คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ work เลยอะ มันไม่ได้ประสบความสำเร็จไปในแบบที่คุณคิดเอาไว้ หรือเขาเป็นยังไงนะ เขาเป็นอย่างนั้นเลยนะ เขาไม่เคยแก้ไม่เคยเปลี่ยนให้คุณได้เลย แล้วตัวคุณเนี่ยเหมือนสู้อยู่คนเดียวในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้ขอดูหน่อย ในเดือน มีนาคม คนมีคู่ราศีกันจ้า เออมันจะมีการพูดคุยกันนะคะ นะคะ จะพูดคุยกันแบบทั้งเดือนเลย อันนี้นกบอกตรงๆ จึงแบบเคลียร์กันทั้งเดือนอะแบบทำไมเธอทำแบบนี้วะอะไรเงี้ย มันเป็นการเคลียร์กันแบบ แบบ ที่พยายามหา safe zone ของตัวเองอะคือเราก็เคลียร์เพื่อที่จะให้เขาเป็นในแบบที่เราอยากให้เขาเป็น เขาก็เคลียร์ในแบบ เขาก็คุยแล้วก็เคลียร์ในแบบที่เขาอยากจะเป็น นะคะ ทีเนี้ยไพ่บอกว่าเดือนนี้อยากให้ระวังเรื่องการประคับประคองความสัมพันธ์นิดนึงนะคะ มันอาจจะไม่ค่อยมั่นคงนิดนึงนะ นกอยากให้คุณระมัดระวังนะคะ เออ ที่นี่นกขอดูหน่อย คือนกรู้สึกว่าไพ่ที่เปิดมามันหมายถึงว่าแบบต่างคนก็ต่างมีจุดยืนของตัวเองอะเราก็อยากมีจุดยืนของเราเองอะไรประมาณนี้ค่ะ ชาวราศีกัน คุณรู้สึกไงกับคู่ของคุณ The Lover คือคู่ของคุณคนนี้นะ มันเป็น connection ที่ค่อนข้าง strong มากค่ะ คือยังไงคุณก็เลือกคนคนนี้ ต่อให้มีคนอื่นเข้ามาในชีวิตนะ คุณก็เลือกคนคนนี้อยู่ดีนะคะ อืม แต่ทีเนี้ย ไพ่บอกว่าเนี่ยคุณน่ะซื่อสัตย์มากเลยนะ คุณแบบอาจจะเป็น vice versa ก็ได้นะคะ อาจจะสลับก็ได้ คือคุณค่อนข้างซื่อสัตย์กับคนคนนี้เห็นไหม มี offer ไม่ใช่ไม่มีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะ แต่คุณไม่เคยมองใครเลยอะ แต่แต่ว่าคุณน่ะมีเรื่องที่อยากจะบอกเขา แต่คุณไม่กล้าที่จะบอก นะคะ อืม justice คืออะไรคะ โอเค คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาไม่ได้เป็นแฟนที่น่ารักอย่างที่คุณคิดไว้เลย แต่คุณจะตัดเขาได้ไหม มันก็ตัดไม่ได้ บางคนคบกันมานานค่ะ Ten of Pentacles มันเป็นความผูกพัน คบกันจนผูกกันแน่นแล้วอะนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อย ไพ่เยอะสิ่ง นะคะ ชาวราศีกันคนมีคู่ค่ะในเดือนมีนาคม คุณรู้สึกไงกับคู่ของคุณคะ เดี๋ยวนะ ราศีกันคุณมี คู่คุณรู้สึกไงกับคุณ เออ เออ โอเค ตัวเขาอะรู้สึกว่าเขาอะ คือมันสลับกันนะคะ ตัวเขารู้สึกว่าเขาสู้มาแบบ เขาสู้มาจนสุดๆแล้วอะนะ คือเขามองไม่เห็นอนาคตในความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ มองแบบไม่รู้ว่าอนาคตในความสัมพันธ์นี้มันจะไปในทิศทางไหน ตัวเขาสับสนนะ เขาสับสนกับตัวเองค่ะ คือเขาอะ เขาอยากอยู่กับคุณนะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณอาจจะเอาเขาอยู่ แต่เขารู้สึกว่าความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะไม่ค่อยมีนะคะ แต่เนี่ยไพ่ขึ้นเหมือนกันเลย Ten of Pentacles เขารู้สึกผูกพันกับคุณไม่ต่างกันเลยนะคะ อืม ตัวเขารับรู้ได้นะว่าคุณซื่อสัตย์และคุณภักดีกับเขานะคะ แต่ทีนี้ตัวเขาก็ค่อนข้างซื่อสัตย์กับความเป็นตัวของตัวเองเหมือนกันน่ะ กับสิ่งที่เขาเป็นเหมือนกันน่ะนะคะ ขอดูหน่อย คุณจะทำยังไงกับเขาในอนาคตคะ คนราศีกัน เออ คุณก็ยังเป็นแฟนเขานั่นแหละนะคะ แต่คุณจะพูดเส้นตายของความสัมพันธ์นี้ให้มันเด็ดขาดชัดเจนนะคะ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะทำแบบ sweep change ในความสัมพันธ์นี้อ่ะ คุณจะเปิดใจคุยกับเขาและเปลี่ยนความสัมพันธ์นี้ให้แบบหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนไปเลยอะไรประมาณนี้ คุณจะพูดกับเขาตรงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องรู้สึกว่าคุณจะเริ่มเป็นคนที่แบบอาจจะดุมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้น้องขอดูหน่อยโอเค แล้วคู่ของราศีกันจะทำยังไง The Wheel of Fortune เอ่อ เขาก็จะเป็นคนแบบนั้นล่ะค่ะ นะคะ แต่ถามว่าเขาจะเปลี่ยนให้คุณไหม เขาก็จะเปลี่ยนให้คุณเท่าที่เขาเปลี่ยนได้ The Magician บอก เขาจะเปลี่ยนแปลง เขาจะปรับตัวให้คุณเท่าที่เขาจะปรับตัวให้คุณได้นะคะ Two of Cups องบอกว่าเขาอะรักคุณนะ แต่บางครั้งคนเรามันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันชื่ออะไรนะ มันเหมือนแบบ cold ปะ cold situation อะหรือมันเป็นสถานการณ์ที่เราอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นมาเป็นระยะเวลานานๆนะคะ บางคนจะแบบรู้สึกว่าอยู่กับอะไรแบบเนี้ยมาเป็นเวลานานๆแล้ว อยู่กับอะไรแบบเนี้ยนิสัยแบบนี้มาเป็นเวลานานแล้วมันเปลี่ยนยาก แต่ถามว่าเขาเปลี่ยนได้ไหม The Magician ออกมาบอกว่าเขาจะพยายามเปลี่ยนให้คุณนะคะ ในในเดือนนี้นะ ทีนี้ขอดูเอาคำหน่อยค่ะในเดือนมีนาคม อืม โอเค ค่อนข้างดี โอเค คุณจะทำสำเร็จนะคะ คนราศีกันย์รู้สึกว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนสำเร็จ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่แหละนะคะ นะ เนี่ย ดูสิ นะคะ ความสัมพันธ์มันจะถูก balance ถูกให้โอกาส ถูกเอาใจใส่ ให้มันไปในทิศทางที่ดีขึ้น เอาคำค่อนข้างดีนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ มีการให้และได้รับ อาจจะยังไม่เท่ากัน แต่ช่างมันนะคะ ยังไงก็ให้และได้รับนะ เอ่อ ทีนี้ไพ่ The Jade มาพร้อมกับ Ace of Wands นั่นหมายความว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ และมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะถูก balance มันจะมีการ compromise หรือประนีประนอมกันในความสัมพันธ์นี้มากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค ขอดูไพ่นี้นิดนึงนะคะ เออ โอเค โอเค อืม True love new love romantic feelings อ่ะทุกคนอย่าตกใจ new love เปลี่ยนแฟนเหรอคะคุณนก no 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 ไม่ใช่จ้ะ new love ในที่นี้นะคะ มันหมายถึงไพ่ The Death ไงที่เราคุยกัน มันคือการเปลี่ยนแปลงความรักนะคะ ในรูปแบบหนึ่ง swift change สู่อีกแบบหนึ่งนะคะ เอ่อ true love นกว่าเวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่ง เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้ไปเดินไปร่วมกับเขาได้นะคะ romantic feeling มันมีความรู้สึกโรแมนติกอยู่ในนี้ แต่ทีนี้นกอยากจะบอกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่พยายามที่ เอ่อ เราอยาก อ่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่คุณจะเปลี่ยนแฟนคุณอย่างเงี้ย นกอยากให้คุณลองนึกแล้วลองแบบคิดดีๆอะค่ะ เขาอะ มันมี เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณรักเขาเพราะอะไรอะ คือโอเคความรักมันไม่มีเหตุผลนะ บางทีเรารักคนเนี้ย เราไม่มีเหตุผลนะ แต่ว่าเวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่งใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าเวลาที่บ้านนกนี่เปิดเพลงกันกระหึ่มขนาดนี้เหรอวะ <laughs> ขอโทษนะคะ <laughs> คือแบบบ้านอยู่ริมถนนไง แล้วคือได้ยินทุกอย่างเลย โอเคมาคุยกันต่อ อ่ะ คือเวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่งอะ โอเค ถ้าเราอยากเปลี่ยนเขาไปในทิศทางที่ดี มันใช่ค่ะ แต่บางครั้งอะนกอยากให้พิจารณานิดนึง ไม่มีใครอยากเปลี่ยนใคร เราอะอยากให้ใครมาเปลี่ยนเราไหม ก็ไม่อยากใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อ บางครั้งเราอาจจะต้องอารุ่มอร่วยในการที่แบบ โอเค เขาเปลี่ยนเรื่องนี้ เราเปลี่ยนอีกเรื่องนึงนะคะ ถ้าเรื่องไหนที่มันหนักจริงๆ อย่างเช่นเรื่องเจ้าชู้เนี่ย ควรจะเปลี่ยนให้ อันนี้ดีมากๆ นิสัยเนี่ยควรจะเปลี่ยน ควรจะเลิกนะคะ แต่ถ้าสมมุตินิสัยเขาอย่างเช่นแบบ อืม เก็บของไม่เป็นระเบียบหรืออะไรเงี้ย เป็นไปได้เราก็ อ่ะเตือนเตือนเขานิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ คนเรามันอยู่ในจุดนั้นที่อยู่มานานน่ะ มันก็เปลี่ยนยาก แต่สำคัญเลยคนรักนะ true love รักที่แท้จริงเนี่ยนะคะ เราจะเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนกันไปในทิศทางที่ดี แล้วเรื่องไหนที่มันเหนือบาไม่เหนือบากกว่าแรง เราก็ไม่จำเป็นจะต้องให้เขาเปลี่ยน นะคะ โอเคเดี๋ยวนก ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปทำคลิปราศีอื่นๆออกมาอีกนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เขาต้องพูดประโยคนี้ก่อน ก่อนที่จะปิดคลิปใช่ป่ะ โอเคแป๊บนึง ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่าง น่ารักน่ารักนะคะ มีเด็กสตรี คนชราหญิงมีครรภ์หญิงไม่มีครรภ์หญิงมีพุงอยู่ เพราะฉะนั้นคอมเมนต์กันดีๆ วันนี้นกไปแล้ว สวัสดีค่ะ